ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันแบบหน้าสดที่ไม่มีคอนแทคเลนส์มองไม่เห็นอะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นของ SIS'S นะคะ เป็นกันแดด สอง สูตร คือ Aqua และ Future นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าก่อน หน้าก็จะแบบนี้ซึ่งกระเยอะมาก แล้วก็แบบว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอ มาเริ่มตัวแรกคือ ยู วี Aqua นะคะ ตัวนี้มันชอบมากเลย เพราะว่ามันเป็นแบบเนื้อน้ำนมที่ซึมง่าย ซึมไวมากๆ ได้หน้าฉ่ำแบบผิวดีอ่ะ เออ จะลงแบบสิบข้อนิ้วก็ไม่วอกไม่ลอย เพราะมันไม่มีสี และมันก็ไม่เหนอะไม่หนะไม่เยิ้มอะไรเลย คือต้องบอกเลยว่าชอบตัวนี้มากๆใช้ทุกวันเลยนะคะ แต่เสียดายเขาให้มาน้อยอ่ะ ให้มาแบบเจ็ดกรัมเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบซองเนาะ ทดลองใช้เนี่ยเห็นปะ ดูดิ ซึมง่ายซึมไวมากแก จึ๊บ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 ลงไปแล้วก็ผิวมีความแบบฉ่ำเป็นความธรรมชาติ ไม่มีสีอย่างที่บอก อ่ะ เนี่ย เนี่ย เกลี่ยไปเรื่อยๆให้ดูเลย ดีมากๆ ชอบสุดๆเลย อ่ะ เดี๋ยวต่อมาเป็นสูตร Future นะคะ สูตร Future เนี่ยก็เหมือนเป็นรองพื้นแหละ เป็นกันแดดผสมรองพื้นอะไรประมาณนี้ จะมีความสีเนื้อๆหน่อยก็ปาล์มจะใช้ไม่ได้เยอะ ไม่สามารถใช้สองข้อนิ้วได้นะ เพราะว่ามันอาจจะวอกลอยได้ ก็ปาดลงไปทั่วหน้าแบบนี้เลย สีมันก็จะเป็นโทนเหลือง ดีตรงที่มันเป็นโทนเหลือง ไม่ได้โทนชมพู มันก็จะไม่เทานะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำอันนี้เป็นของมินิโซดีมากนะคะ แทบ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 ไปเลยทั่วใบหน้า ปกปิดได้พอประมาณอยู่ในลักษณะคือน้อย จนถึงแบบกลางๆ ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับ full full coverage หรือว่า medium มากมาย คือมันแบบปกปิดได้กลางๆอะนะคะ ตัวนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ผิวดี หรือแบบอย่างปาล์มก็ได้ ปาล์มก็ไม่ได้เป็นคนผิวดี มีรอยกระรอยฝ้าอะไรเล็กๆน้อยๆที่พอปกปิด จุดดำๆเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบหลุมสิวรอยสิวใหญ่ๆ ตัวสูตร Future เนี่ยก็ไม่สามารถปกปิดได้นะคะ และปาล์มชอบตรงที่มันเป็นเนื้อสีเหลือง ฉะนั้นเวลาเกลี่ยเนี่ยมันจะไม่วอกไม่ลอย แล้วก็เนื้อเนื้อของเขาเนี่ยไม่ได้แบบ ไม่ได้สีสว่างจนเกินไป ถือว่ายังโอเค แล้วก็ปกปิดได้พอประมาณอย่างที่เห็นนี้นะคะ ก็จะแดบๆๆๆๆๆๆๆแทบๆลงไปทั่วใบหน้าเรื่อยๆเลย หลังๆก็เลยชอบใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันแบบสบายหน้า ต้องบอกว่าสองสูตรเนี่ยสบายหน้ามากๆ คือไม่รู้สึก เหนอะหนะ ไม่รู้สึกหนักหน้า ไม่รู้สึกอะไรเลย คือมันแบบค่อนข้างสบายหน้ามาก ใช้คู่กันก็ดี แต่บางคนบอกว่าให้ใช้ผสมกัน แต่ว่าส่วนตัวปามใช้แยกแล้วปามโอเคมากกว่าใช้ผสมกันนะคะ อ่ะ ดูดิ เห็นปะ แต่พวกรอยกระอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่ แต่ว่ารอยคล้ำใต้ตาก็ถือว่าจางลงไปเยอะอยู่เหมือนกัน แต่พวกกระที่ปามเป็นคนกระค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนอ่ะ มันก็จะปกปิดไม่ได้ขนาดนั้นน่ะนะคะ อ่ะ แดบๆๆๆๆๆไปเรื่อยๆ ดิฉันก็จะเพิกไป อ่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ ประมาณห้าโมงมั้ง อันเนี้ยคือพอใส่แว่นแล้วมันก็จะมีแบบคราบแว่นเนาะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นขุยเป็นคราบเล็กๆน้อยๆเนี่ย เห็นเปล่า เนี่ยมันจะเป็นคราบเล็กๆน้อยๆ แต่ปาล์มว่าเป็นเพราะแป้งฝุ่น เพราะว่าแป้งฝุ่นมันแบบคุมมันสุดๆเลยนะคะ แล้วใครที่ใส่แว่นก็คงจะเหมือนปาล์มว่ามันเกิดเป็นร่องขาแว่นแบบนี้คือเลอะไปเลยนะคะ ก็ต้องทำใจนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วทุกคน ก็ไม่ได้มีการซับหน้าหรือว่าแต่งหน้าเพิ่มเติมนะคะ ก็สังเกตเลยว่าช่วงขาแว่นเนี่ยหายไปเลยเนาะ ก็แบบช่วงจมูกแหละเนาะ ก็ไม่เป็นไรสำหรับตัวปาล์มนะคะ ก็ส่วนผิวอื่นๆก็ถือว่าโอเค แต่ก็ไม่ได้โอเคมากอะ มันไม่ได้แบบเรียบเนียนขนาดนั้นนะคะ ก็อืม ยัง ยังใช้ชีวิตได้แหละมั้ง <laughs> ประมาณนี้เนาะ ก็ผิวก็สำหรับตัวปาล์มไม่ได้ชอบขนาดนั้น ปาล์มรู้สึกว่าถ้าเป็นคนผิวแห้งไม่จำเป็นต้องเซตแป้งเหมือนปา